ตบมือเปาะแปะเรียกแพะเข้ามาแพะไม่มาปิดปากรูดซิปปิดหูซ้ายขวาปิดตาสองข้างปิดปากเสียบ้างแล้วนั่งสมาธิหลับตาสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูพี่น้ำตามเคยนะคะวันนี้ครูพี่น้ำจะมาสอนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลยค่ะนี่คือ คำคล้องจองผักผลไม้นะคะเด็กๆเห็นอะไรมั่งคะในแผ่นชาร์ตของเรา ค่ะใช่ค่ะเห็นตัวการ์ตูนค่ะใช่ค่ะเห็นตัวหนังสือนะคะ ค่ะวันนี้ครูพี่น้ำจะมาอ่านให้ฟังก่อนหนึ่งเที่ยวนะคะไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆค่ะคำคล้องจองผักผลไม้ค่ะกินผักผลไม้ ร่างกายแข็งแรงกินแล้วแก้มแดงมีแรงแข่งขันกินไข่กินปลาหนูจ๋ากินทุกวันร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรงค่ะทีนี้เด็กๆมาอ่านพร้อมกับครูพี่น้ำทีละจังหวะนะคะคำคล้องจอง ผักผลไม้ กินผักผลไม้ ร่างกายแข็งแรง กินแล้วแก้มแดง มีแรงแข่งขัน กินไข่กินปลา หนูจ๋ากินทุกวัน ร่างกายเรานั้น เติบโตแข็งแรงค่ะทีนี้เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะคำคล้องจอง ผักผลไม้ กินผักผลไม้ ร่างกายแข็งแรง กินแล้วแก้มแดงมีแรงแข่งขันกินไข่กินปลาหนูจ๋ากินทุกวัน ร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรงค่ะทีนี้ให้เด็กๆอ่านกันเองนะคะไปค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆทีนี้เรามาใส่ท่าทางกันเลยนะคะเดี๋ยวครูพี่น้ำจะ เต้นให้ดูทำท่าทางให้ดูก่อนหนึ่งเที่ยวนะคะไปค่ะ กินผักผลไม้ร่างกายแข็งแรงกินแล้วแก้มแดงมีแรงแข่งขันกินไข่กินปลาหนูจ๋ากินทุกวันร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรงค่ะทีนี้เด็กๆมาทำตามครูพี่น้ำทีละจังหวะกันค่ะไปค่ะ กินผักผลไม้ร่างกายแข็งแรงกินแล้วแก้มแดงมีแรงแข่งขันกินไข่กินปลาหนูจ๋ากินทุกวันร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรงค่ะทีนี้เรามาทำพร้อมๆกันนะคะ กินผักผลไม้ร่างกายแข็งแรง กินแล้วแก้มแดง มีแรงแข่งขัน กินไข่กินปลา หนูจ๋ากินทุกวัน ร่างกายเรานั้นเติบโตแข็งแรง เอาค่ะเด็กๆทีนี้เด็กๆทำเองนะคะ ไปค่ะ เยี่ยมค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูก็สอนเด็กๆได้ ทุกขั้นตอนนะคะ วันนี้เด็กๆสามารถเอาไปทำไปเรียนรู้ไปฝึกกันได้ที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูพี่น้ำขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย